สถานีสนามชัยครับ คนเยอะมาก มีคนที่จะไป เดี๋ยวมันเหยียบเชือกเปล่าเชือกหลุดเลย
ไม่มันแค่ขี้มูก
นี่เขาไปสนามหลวงนะท่านใส่เสื้อขาวๆเนี่ย เขากลับแล้ว
อืม ยังดิ
เนี่ยพวกนี้เขากลับแล้ว
Attention please.
เออ
We request the cooperation of all passengers.
ทันอยู่เหลือแล้วที่แป๊บเดียว
Do
มันสนามชัยก็อยู่ตรงนี้แล้ว
Unattended.
ตรงไหนวะตรงวัด
M R T staff
วัดไหนวัด
If you see any unattended objects found in the station or on
วัด นี่ถ่ายนี่ ทางพระลงนี่ ถ่าย
กลมๆมากลมๆ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง สถานีสนามชัยครับ สถานีสนามชัยรถไฟใต้ดิน สวยงามมากครับสถานีนี้ คนเยอะมากครับ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่มาสักการะพระบรมสารีริกธาตุใส่ชุดขาวตรงนี้ครับ คนเยอะมากครับ ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปสู่ข้างชั้นบน จากนั่งรถไฟใต้ดินมาครับ คนเยอะมากครับคนที่จะไปสนามหลวง
All passengers are requested to collect your belongings.
Thank you for cooperation. 各位乘客请注意，为了您和他人的安全，请配合工作人员的要求，检查您的随身物品。谢谢您的合作。